สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง Boss Level หรือในชื่อไทยบอสมหากาฬฝ่าด่านนรกซึ่งเรื่องนี้ก็คือหนังสัญชาติอเมริกันที่แนวหนังเป็นแนวแอคชั่นไซไฟลึกลับซับซ้อนที่ตัวหนังมีเรทแบบที่ฉายในบ้านเราอยู่ที่น15บวกที่ในหนังเนี่ยมีฉากยิงกันเลือดท่วมตัดหัวให้เห็นให้มันกลิ้งหลุนๆกันแบบนี้เนี่ยนะครับ10น15บวกหนังมีความยาวทั้งสิ้น1ชั่วโมง41นาทีจบแล้วเนี่ยลุกออกจากโรงได้เลยครับเพราะไม่ได้มีอะไรให้ดูเป็นเครดิต end credit mid credit กันแล้วครับและหนังเนี่ยเป็นผลงานการสร้างของ Warner Brothers Studio ที่มีคุณพี่โจคานาฮานเป็นผู้กำกับการแสดงครับผลงานเก่าๆของแกเนี่ยก็ Smoking Aces ในปี 2007 The A-Team ในปี 2010 The Grey ในปี 2012 คือกูไม่เคยดูสักเรื่องเลยครับเนี่ยโดยเนื้อเรื่องย่อๆจะเล่าถึงรอยพาวเวอร์ที่ต้องประสบพบเจอเรื่องประหลาดกับการโดนฆ่าให้ตายห่านดับดิ้นสิ้นชีพซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวันมาแล้ว 144 ครั้งและสิ่งที่รอยต้องทำนอกจากตายทุกวันแบบไม่มีวันจบสิ้นก็คือเขาต้องพยายามหาทางช่วยเจมม่าที่เป็นทั้งคนรักและก็คนที่หยุดเรื่องราวตายซ้ำตายซากวนลูปแบบไม่รู้จบนี้ลงได้ลุงเวนเดอร์มาเท่คนนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับปริศนาการตายซ้ำตายซากวนลูปเรื่องนี้ยังไงกันบ้างและรอยกับคนที่ต้องการไล่ล่าตามล้างตามเช็ดจะต้องสู้กันไปแบบนี้จนถึงเมื่อไหร่แหมพูดแบบกัปตันอเมริกาซะด้วยสินะครับเนี่ย
ผมทำอย่างนี้ได้ทั้งวัน
อย่างนี้ทั้งวันยังได้ รู้นะ
ร่วมไปมันละห่ำและก็คลี่คลายปริศนาบ้าบอแบบนี้แบบเข้าไปดูซิว่าอาการมันเป็นยังไงกันได้นะครับวันนี้ในทุกโรงภาพยนตร์ครับผมและถ้าจะมาว่ากันในแง่ที่ว่าดูจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับสิ่งแรกที่บอกได้เลยก็คือหนังมันสนุกเกินคาดมากเลยครับอย่างแรกที่จะต้องพูดถึงก็คือเนื้อเรื่องนี่แหละครับซึ่งจริงๆคนดูอย่างเราๆสมัยนี้เนี่ยคงจะไม่ได้ว้าวหรือตื่นเต้นอะไรกับเพราะตายวนลูปอยู่ซ้ำแล้วซ้ำไปแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะเราก็เห็นจากหนังเรื่องอื่นๆมาหลายเรื่องแล้วนะครับ
เกลอเจาะเวลาการผจญภัยของบิลกับเท็ดง่ายๆ คือจากหนังที่มีการเดินทางข้ามเวลา Die Hard เรื่องนี้ไม่มี เป็นกฎที่รู้กัน
ผิดคนละมุกแล้วครับอันนี้ก็นั่นแหละครับช่วงแรกของหนังเนี่ยเราเลยอาจจะรู้สึกเบื่อได้กับความซ้ำซากของหนังเพื่อปูพื้นเรื่องราวในช่วงแรกเนี่ยแต่พอหนังค่อยๆเพิ่มปมเรื่องเพิ่มเหตุการณ์เข้ามาเข้าไปเรื่อยๆมันรู้สึกเริ่มอินเหมือนกันแฮะรู้สึกตื่นเต้นไปกับพระเอกที่ต้องเจอเบาะแสใหม่ๆของเนื้อเรื่องทุกๆครั้งเหมือนกันครับแล้วก็ไอความมีอารมณ์ร่วมกับพ่อพระเอกของเราไปทุกอารมณ์เนี่ยแหละมันทำให้เราสนุกแล้วก็อินไปกับเนื้อเรื่องไปตั้งแต่ช่วงกลางเรื่องจนไปถึงช่วงท้ายเรื่องนั่นเลยครับและกิมมิคเกมของหนังเนี่ยก็อีตรงเนื้อเรื่องเนี่ยแหละครับที่เหมือนพระเอกกำลังติดอยู่ในเกมและเป็นเกมที่ตายแล้วเริ่มเล่นใหม่จากจุด save เดิมพลาดตรงไหนก็จำเอาไว้แล้วกลับจุด save มาเล่นกันใหม่ให้ผ่านไปเป็นระดับเป็นเลเวลเลเวลไปครับในแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะเพิ่มความยากไปเเรื่อยๆจนไปถึงระดับ boss level ความน่าติดตามเนี่ยนอกจากที่จะต้องมาช่วยนับว่าพระเอกใช้โอกาสตายเกิดมาแล้วกันกี่ครั้งเนี่ยแต่ตายแล้วมาถึงจุดเดิมที่เคยพลาดจะต้องทำยังไงกันถึงจะให้ผ่านไปได้เนี่ยนี่แหละครับความน่ารุ้นความน่าติดตามของเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้ครับผมในด้านงานแอคชั่นของหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าจัดอยู่ในประเภทโหดมันฮาและไอที่โหดนี่ก็โหดแบบเรท R18 บวกกันเลยครับไม่รู้ว่าในไทยเนี่ยจัดเรทให้อยู่ที่น15ได้ยังไงครับก็ไม่อยากจะบ่นมากละครับเพราะมันโหดกันแบบยิงกันเลือดสาดแทงกันทะลุท้องหน้าอกแล้วก็ไข่ดันก็ยังมีเลยครับหนักสุดนี่ตัดหัวให้ดูโชว์กันซะเลยครับบางซีนเนี่ยกลัวไม่สะใจกลัวไม่สะใจพระเดชพระคุณคนดูพอครับมาตัดกันให้ดูสติขอบจอเห็นกันจะๆก็ยังมีเลยครับตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าหนังมันโหดแบบจริงจังเลยนะครับความรุนแรงระดับนี้เนี่ยผู้ปกครองควรพิจารณาดีๆนะครับส่วนความมันเนี่ยก็มาจากซีนพวกที่ยิงกันหูดับตับไหมหนังก็จัดมาให้ดูพอสมควรเลยทีเดียวครับเสียแต่ว่าฉากพวกนี้เนี่ย CG ที่ใช้ในเรื่องมันดูลอยๆไปนิดครับดูแบบรู้เลยว่าไอ้ระเบิดก้อนนี้มัน CG ชัดเจนครับอะไรประมาณนั้นครับแต่ไม่ถึงกับลอยจนเสียอารมณ์กันมากมายอะไรเท่าไหร่ครับส่วนความฮาในหนังเนี่ยก็พ่วงมากับซีนแอคชั่นต่างๆที่ว่ามาขั้นต้นนั่นแหละครับซึ่งถ้าใครจะง้างมาดูงานแอคชั่นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าครบรสจบในเรื่องเดียวเรื่องนี้กันเลยครับมันแน่นอนครับทางด้านดารานักแสดงเนี่ยคนแรกเลยก็นะ Frank Grillo ครับในบทรอยพาวเวอร์ทั้งเรื่องนี่แกเป็นตัวเอกและก็ตัวเด่นชนิดที่ว่า the แบกของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับงานแสดงและก็แอคชั่นเนี่ยก็จัดเต็มแบบโหดมันฮาอย่างที่ผมว่ามาแล้วตลอดทั้งเรื่องเลยครับและในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยที่ต้องวนตายเกิดตายเกิดแบบเกมเนี่ยถ้ามองถือว่าแกเนี่ยเป็นตัวละครในเกมที่โกงเอาเรื่องเลยครับเพราะว่าตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยเกิดแบบเวลไม่ลดด้วยครับตายแล้วก็ฝึกฝีมือตายแล้วก็ฟาร์มเวลจนตันจนเก่งกว่าตัวอื่นในเกมอะไรแบบนั้นเลยครับแล้วก็ไอ้บทที่เป็นมุมอ่อนโยนในช่วงที่ไปเล่นเกมกับลูกเนี่ยจะเห็นได้ว่าแกดูเล่นแล้วเข้าบทกับดาราเด็กในเรื่องแบบเป็นธรรมชาติดีจริงๆเลยครับก็เพราะว่ามันก็คือลูกของแกในชีวิตจริงๆด้วยนะครับนั่นอ่ะ <laughs> อันนี้ผมมารู้ตอนนั่งอ่านเครดิตนั่นแหละครับถึงว่าเนี่ยเคมีเข้ากันแปลกๆและก็โดยภาพรวมจากหนังเรื่องนี้นะครับที่แกแสดงในเรื่องเนี่ยสำหรับผมเนี่ยชอบแกขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าตอนที่รู้จักแกจากหนังมาเวลเลยครับและคิดๆไปว่าเนี่ยมาเวลเอาแกไปใช้เอาแกไปเล่นเนี่ยไม่คุ้มเอาซะเลยครับอ้อไอฉากที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยที่แกพูดเลียนแบบกัปตันอเมริกาเนี่ยในหนังจริงเนี่ยแกพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ผมทำอย่างนี้ได้ทั้งวัน
คือเนี่ยที่เห็นเป็นซีนหลอกคนดูปั่นเอากระแสเอาครับโอ้โหช่างปั่นจริงๆเนาะแต่เอาจริงๆเรื่องนี้นะครับมีชื่อแกเป็นผู้อำนวยการสร้างด้วยนี่สิครับมันก็เลยจะพูดได้ว่าหนังเรื่องนี้จริงๆเป็นหนังของแกครับแกจะเด่นแกจะดันลูกยังไงเนี่ยก็ได้เลยนะครับเนาะแต่ที่สำคัญครับภาพรวมเนี่ยมันออกมาบันเทิงมันก็โอเคแล้วแหละครับ Mel Gibson ในบทไรเวนเทอร์ดาราระดับแกเนี่ยการแสดงก็สมกับเป็นบอสดีแหละครับแต่ถ้าถามถึงซีนแอคชั่นแล้วก็ตามอายุแกแล้วนะครับนาโอมิวัตในบทด็อกเตอร์เจมมาบทในหนังเนี่ยตัวนี้เจ๊แกก็สำคัญแหละครับแต่ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเนี่ยคือว่าเจ๊แก่ๆแล้วก็ยังสวยอยู่เลยครับเนี่ยมิเชล โหย่วถ้าเรียกป้านี่ไม่รู้แกจะเคืองไหมครับแต่เอาจริงตอนแกออกมานั่งให้เห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยแล้วแกกว่าจะมีบทให้ดูกว่าจะมีความสำคัญในเนื้อเรื่องเนี่ยก็เกือบลืมไปแล้วครับว่าแกนั่งจิบกาแฟอยู่ในหนังด้วยเคนจองคนนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่าหนังเอาแกมายืนพูดเรียกแขกไม่กี่ซีนครับหลังๆมานี่เห็นแกแต่แบบนี้มาตลอดเลยครับออกมาแวบๆในหนังแต่ละเรื่องเรียกแขกตลอดครับส่วนพวกที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่เด่นอะไรจนน่าพูดถึงเท่าไหร่ครับก็จะมีน้องกวนอิมจัดให้นี่แหละครับที่เด่นหน่อยครับมีซีนที่แกกับพระเอกที่เป็นนัก Frank Grillo ของเราเนี่ยเล่นมุกอินเดียนาโจนกันด้วยนะโดยสรุปเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นสายโหดมันฮาที่มีดาราอย่างนะ Frank Grillo เป็นตัวแบกเนื้อเรื่องดูง่ายแล้วก็บันเทิงในเกณฑ์ดีเลยครับข้อเสียของหนังเนี่ยอย่างแรกก็ CG ที่ลอยนิดๆหน่อยๆในซีนแอคชั่นและแอคชั่นเนี่ยไม่มีฉากไหนเล่นใหญ่จริงจังให้ได้จำสักฉากเลยครับบทที่เป็นแกนหลักของเรื่องอย่างกระสวยโอซิริสดูเป็นพล็อตที่โมเหม็นเวอร์วังเกินสเกลเรื่องไปหรือเปล่าอันนี้ก็ถามดูนะครับแต่ผมคิดอย่างนั้นจริงๆครับสุดท้ายเนี่ยก็ขัดใจตอนจบที่ดูแล้วรู้สึกเหมือนกับในภาพนี้เลยครับแต่โดยรวมเป็นหนังที่ดีตอบโจทย์คุ้มค่าตั๋วแน่นอนครับเอาไปเลยครับ 7.5 เต็ม 10 จริงๆมันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ว่าหนังเรื่องนี้เขามี reference อ้างอิงหรือล้อเลียนหนังมาเวลหลายจุดเลยนะครับเอาที่ผมเห็นนะครับก็ฉากพูดเลียนแบบกัปตันในหนังตัวอย่างนั่นก็หนึ่งแล้วครับ
ผมทำอย่างนี้ได้ทั้งวัน
อย่างนี้ทั้งวันยังได้ รู้นะ
ฉากที่ลุงเมลทำท่าที่เหมือนเสี่ยโทนี่ใน Spider-Man Homecoming นี่ก็ใช่ครับรูปร่างของกระสวยโอซิริสเนี่ยดูยังไงเนี่ยมันก็เตาอ้างอันบักควายชัดๆเลยครับและสุดท้ายเลยครับอพาร์ตเมนต์ที่พระเอกอยู่ครับถ้าเคยดูแล้วก็จำกันได้ใน Netflix นะครับมันจะเหมือนอพาร์ตเมนต์ที่ Daredevil ใช้อยู่เลยครับซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยใครเห็นด้วยหรือเห็นเยอะเห็นต่างเห็นอะไรที่ผมไม่เห็นมากกว่านี้เนี่ยเม้นบอกกันได้หน่อยครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ